소방서 โซบางซอทุกคนรู้จักโซบางซอไหม สถานีดับเพลิงใช่ไหมสถานีดับเพลิง สถานีดับเพลิงใช่ไหมคะสถานีดับเพลิงเนาะ ทีนี้เราต้องไปสถานีตำรวจนะเราจะไปยังไงมาดูกัน 사거리에서 유턴합니다. 사거리นะคะที่แปลว่า สี่แยก สี่แยก사거리ที่แปลว่าสี่แยกยูทอน합니다ยูทอน하다นะคะมาจากภาษาอังกฤษนั่นเองที่แปลว่า U turn สะกดอย่างนี้ไหม U turn รถนั่นเอง U turn นั่นเองภาษาไทยคือ U turn ใช่ไหมกลับรถนะคะเขาบอกว่าให้ทำอะไรกลับรถที่สี่แยกซึ่ง ถ้ากลับแล้วไปไหนกลับรถสี่แยก มันก็ไม่เจอใครสิถูกไหม มันก็ไม่เจอใครเพราะฉะนั้นไม่ใช่นะข้อที่หนึ่งไม่ใช่ตัดข้อที่หนึ่งทิ้งได้เลย ค่ะเว้นจบก็คือทางซ้ายนี่ ซ้ายนะคะ เว้นจบคือรถคามิดาก็คือไปทางซ้ายนี่ก็คือเลี้ยวซ้ายนะคะ มันแปลว่าเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้าย เขาบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายที่สี่แยกอะสมมตินะตรงไป ปุ๊บปุ๊บเจอสี่แยกปั๊บเลี้ยวซ้ายเจอไหม เจอเลยสิ เจอเลยใช่ไหมเจอแล้วเนี่ยเราตอบได้เลยเนี่ยว่าตอบข้อที่2เขาก็ถามถึง경찰서 ตรงนะคะตอบข้อที่2ถูกต้องแล้วนะคะทุกคน